แอร์ระบบ Inverter กับ Fixed Speed ต่างกันอย่างไร วันนี้ CentralAir มาแชร์ข้อมูลให้ฟังกันครับ 2 ระบบนี้การทำงานจะต่างกัน แอร์ระบบ Fixed Speed หรือระบบทั่วไปทำงานเป็นรอบ โดยคอมเพรสเซอร์จะทำงานเต็มกำลังเมื่อเปิดเครื่อง และจะตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิในห้องถึงค่าที่ตั้งไว้ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น แอร์ก็จะกลับมาทำงานใหม่ การทำงานแบบนี้ทำให้เกิดการตัดต่อการทำงานของคอมเพรสเซอร์เป็นระยะระยะ เช่น ถ้าเราตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 25 องศา แอร์ก็จะทำงานเต็มกำลัง จนอุณหภูมิในห้องลดลงมาถึงที่ตั้งไว้ หรือต่ำกว่าเล็กน้อย จากนั้นคอมเพรสเซอร์จะตัดการทำงานประมาณ 5-7 นาที และพออุณหภูมิในห้องเริ่มกลับมาสูงขึ้น ระบบก็จะสั่งให้คอมเพรสเซอร์กลับมาทำงานใหม่แบบเต็มกำลังทันที เพื่อเร่งความเย็นให้กลับมาเร็วที่สุด ระบบนี้จะทำงานเป็นรอบไปแบบนี้ครับ ในส่วนของแอร์ระบบ Inverter จะแตกต่างออกไป จะทำงานโดยการควบคุมความเร็วของคอมเพรสเซอร์ เพื่อรักษาอุณหภูมิห้องให้คงที่ โดยไม่จำเป็นต้องตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์เหมือนระบบทั่วไป เมื่ออุณหภูมิห้องลดลงถึงระดับที่ตั้งไว้ คอมเพรสเซอร์จะลดรอบการทำงานเพื่อรักษาอุณหภูมิ จนกว่าอุณหภูมิในห้องจะสูงขึ้นใหม่ รอบการทำงานของคอมเพรสเซอร์ก็จะค่อยๆเพิ่มรอบขึ้น เนื่องจากคอมเพรสเซอร์ทำงานต่อเนื่องที่ความเร็วรอบต่ำ จึงทำให้ประหยัดพลังงาน และรักษาอุณหภูมิได้สม่ำเสมอ หากต้องการความเย็นสม่ำเสมอ ประหยัดพลังงาน เสียงเงียบ แอร์ Inverter จะเป็นตัวเลือกที่ดี แต่หากต้องการความเย็นเร็ว เย็นฉ่ำ สะใจ ก็ต้องเลือกเป็น แอร์ Fixed Speed ครับ สำหรับเรื่องแอร์ ถ้าได้รู้ข้อมูลอย่างถูกต้อง ก็จะช่วยให้เราสามารถเลือกใช้งานแอร์ได้เหมาะสมกับความต้องการของเรา และคุ้มค่ามากที่สุด ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ และสามารถติดตามคลิปต่อไปได้ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังกันเรื่อยๆ แบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง จากประสบการณ์ตรงของช่างเทคนิคเซ็นทรัลแอร์ครับ